ครั้งแรกที่ฟ้าเห็นเนี่ยก็อยู่ในผับแล้วฟ้าก็เห็นเขา น่ารัก รู้ว่าเขาเป็น เลสเบี้ยน ก็เลยยิ่งรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเรารู้สึกมองผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มองว่าสวยแล้วอยากเป็นเหมือนเขาแต่มองว่าสวยแล้วอยากได้
โทษค่ะ
มาเราช่วย นั่งก่อน เจ็บไหมเนี่ย
ขอบคุณนะ
มาแถวนี้บ่อยเหรอ
อืมใช่อ่ะพอดีบ้านอยู่แถวเนี้ยแหละ แล้วเธอล่ะ
ก็มาที่นี่ประจำแหละ ปกติก็มากับเพื่อนนะ
อืม เรายัง
ไม่หรอกนิดหน่อย เมื่อกี้เจ็บหรือเปล่า
เจ็บเหมือนกันนะ